ตอนที่สอง ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นจริง การปรับปรุงเกือบเศษหนึ่งส่วนสามของทางผ่าน ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีพอสมควร แต่วันหนึ่ง ทันใดนั้นคนงานก็พบนายจ้างด้วยกัน เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำอยู่ดี เราจะไม่ทำมัน ใช่รีบชำระเงินเดือน พรุ่งนี้เราจะออกเดินทาง มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่เป็นไปด้วยดีเหรอ บ้านของคุณชั่วร้ายเกินไป ทุกวันนี้เรานอนตอนกลางคืนในเกสต์เฮาส์ ฝันร้ายสำหรับฝันร้าย ฉันฝันว่ามีคนไร้ใบหน้าหลายคนล้อมรอบเรา และรอบตัวเรากล่าวว่า คุณมาที่นี่เพื่ออะไร นั่นคือที่ที่เราอยู่ ไม่มีเตียงให้นอน คุณปล่อยให้ฉันนอนทั้งคืน มันน่ากลัวมาก เราไม่กล้าทำงานของคุณอีกต่อไป คนงานเหล่านี้เชื่อโชคลางโดยเนื้อแท้ ฉันยังนึกถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านก่อนหน้านี้ ฉันไม่กล้าทำงานอีกต่อไป ชำระเงินโดยตรงด้วยเงินจำนวนน้อยมากและจากไป พ่อของชายคนนั้นเป็นโรคซึมเศร้า แต่เขาก็รอบคอบ ฟังความหมายของคนงาน ครอบครัวของลูกชายของเขาไม่ได้กลับชาติมาเกิด เธอชอบที่จะได้พบกับครอบครัวของลูกชายอีกครั้ง ดังนั้นฉันจึงพักในคืนนั้น แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นก็เกิดขึ้น เขาตายในบ้านหลังนั้นจริงๆ เขานอนตรงบนพื้น ใช้เวลาหลายวันก่อนที่เพื่อนบ้านจะค้นพบเขา ศพมีกลิ่นเหม็นแล้ว ต่อมาฉันได้ยินบางคนพูดว่า เขาถูกครอบครัวของลูกชายพาไปเป็นเตียง วิญญาณอธรรมที่ตายอย่างไม่ยุติธรรมนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากญาติทั้งหก ฉันไม่รู้ว่าคำกล่าวอ้างนี้น่าเชื่อถือหรือไม่ แต่เพื่อนที่ฉันรู้จักชื่อชิน เยเฮน เขาแทบจะไม่ใช่คนที่มีความรู้ ตอนนั้นอยากเริ่มต้นธุรกิจแต่ไม่มีเงิน เพื่อนคนนี้ให้ความคิดแก่ฉัน ให้ฉันไปซื้อบ้านหลังนี้ ฉันพูดว่าลุงเจียง คุณสามารถซื้อบ้านหลังนั้นได้ เมื่อถึงเวลาเมืองหลวงจะมีบ้านหลังนั้นด้วย ผมอักคุณลังเลอะไรอยู่ ไม่ใช่ นั่นคือบ้านฆาตกรรม มีฉัน ฉันจะไม่มีปัญหาในการช่วยคุณ เดิมที่ฉันปฏิเสธ แต่ชินเยฮันพูดแบบนั้น ฉันยังต้องการทำเงินมากมายในธุรกิจ แค่มีความคิดของการพนัน ฉันคุยกับลูกสาวคนหนึ่งของชายชรา บ้านมากกว่าหนึ่งร้อยสิบตารางเมตร ในเวลานั้นราคาตลาดอยู่ที่ประมาณสี่แสนหยวน ฉันซื้อมันในราคาเพียงเจ็ดหมื่นหยวนกว่า อันที่จริงหลังจากซื้อมันฉันไม่รู้ก้นบึ้งของหัวใจ ชินเยฮันขอให้ฉันซื้อข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม คลุมพื้นบ้านหลังนี้ด้วยข้าว จากนั้นรอสามวัน เธอบอกให้ฉันซื้อไก่เยอะอีกครั้ง มันต้องเป็นไก่ชนิดที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ เลือดออก สาดเลือดใส่ประตูและหน้าต่างทั้งบ้าน จากนั้นเขาก็บอกให้ฉันอดทน ฉันรออย่างใจจดใจจ่อเป็นเวลาหลายวัน จนกระทั่งเธอบอกฉันว่ามันเกือบจะย้อนกลับไปได้เลย ฉันตามชินเยฮันกลับไปที่บ้าน ผลักประตู ภาพภายในบ้านแทบทำให้ฉันกลัวจนน้ำตาไหล ไปกันเถอะ ไม่ต้องกังวลไม่เป็นไร ท่าน เธอแน่ใจหรือ ฉันไม่ใช่คนไม่เชื่อในพระเจ้า แต่ฉันไม่เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ฉันเคยติดต่ออย่างใกล้ชิดกับเรื่องแบบนี้ ฉันเห็นเลือดและรอยมือบนหน้าต่างและประตูทุกบาน นอกจากนี้ยังมีมากมายบนผนัง มันเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งได้สัมผัสมือของเขา ฉันสาดเลือดไก่ลงไปก่อนหน้านี้ ทาเหมือนกันทุกที่ ดี วิญญาณในอดีตหายไปแล้ว ฉันใช้วิธีหายใจไม่ออก นั่นคือเพื่อดักจับจิตวิญญาณที่ไม่ยุติธรรมในบ้าน เพื่อไม่ให้พวกเขามีที่ซ่อน ราวกับหายใจไม่ออก ในที่สุดฉันก็บินหนีไปได้เท่านั้น คุณไม่สามารถสร้างผีได้ด้วยซ้ำ นี่เป็นวิธีที่ชั่วร้ายมาก แต่ไม่มีทาง เพราะถ้าคุณต้องการกำจัดวิญญาณเหล่านี้ด้วยวิธีอื่น มันยากเกินไป ฉันไม่ผูกมัดกับสิ่งที่เธอพูด แต่รอยมือตรงหน้าบอกฉัน ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นความจริง บ้านสะอาดแล้ว คุณสามารถขายบ้านที่คุณอาศัยอยู่ได้ตอนนี้ จากนั้นย้ายเข้ามา ดังที่กล่าวไปแล้ว แต่เพิ่งมีผู้เสียชีวิตที่นี่ ฉันกล้ามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ปล่อยไว้สักครู่ เพื่อรักษาเขา ในตอนเย็นฉันเลี้ยงเธอด้วยอาหารมื้อใหญ่ ตกกระจายตัวช้ามาก เพิ่งกลับมาที่ประตูชุมชน ฉันกำลังจะกลับบ้าน ชินเยฮันตามเขาทางโทรศัพท์มา เจียงซั่ว ฉันผิดในระหว่างวัน นอกจากนี้ยังมีผีตัวน้อยและผีเก่าในบ้านที่ยังไม่ถูกกำจัด ฉันกลัวเมื่อเราเข้าไปในตอนกลางวัน มันแนบมากับคุณแล้ว คุณต้องระมัดระวัง อย่าลืมซ่อนตัวจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นำเด็ก ไม่ว่าจะเป็นอะไร อย่าเข้าใกล้ เขาเพิ่งพูดจบ ฉันถูกวิญญาณกระแทก รีบมองไปรอบๆ โชคดีที่ไม่มีผู้ใหญ่พร้อมเด็ก ใกล้เที่ยงคืนแล้ว นอกจากซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านไพ่นกกระจอกที่เปิดไฟแล้ว ผู้คนอยู่ที่ไหน แต่ฉันก็ยังรู้สึกกลัว ตลอดทางกลับบ้าน ทุกย่างก้าวเป็นขั้นตอนที่สั่นสะเทือน รอจนกว่าคุณจะเข้าบ้านในที่สุด ฉันรีบปิดประตู ทรุดตัวลงกับพื้นทันที ฉันโทรหาธนาคารเงิน ฉันต้องการรายงานสันติภาพหรืออะไรสักอย่าง ในความเป็นจริงหัวใจของฉันก็ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการได้ยินจากใครสักคนที่จะคุยด้วย ดังนั้นให้สงบสติอารมณ์ ฉัน ฉันกลับบ้านแล้ว ดีใจที่ได้อยู่บ้าน อย่าคลุมผ้านวมเมื่อคุณขี่ไปนอน สามารถคลุมเฉพาะชุดเครื่องนอนได้ อย่ามองตอนกลางคืนถ้าคุณได้ยินเสียงใด ฮ่าฮ่าตราบใดที่คุณคลุมศีรษะและนอนหลับจนถึงรุ่งสางทุกอย่างจะเรียบร้อย คุณไม่เป็นไร มาอยู่กับฉัน เฮ้ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ทำตามที่ฉันพูด จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟังสิ่งที่เขาพูด ฉันยังไม่รู้ก้นบึ้งของหัวใจ ฉันรู้ว่ามันน่ากลัวมาก ฉันจะไม่ซื้อบ้านฆาตกรรมนั้นอีกต่อไป ฉันวางโทรศัพท์ลงและเข้าไปใต้ผ้าปูที่นอน น้ำแร่ขวดเปล่าก็ถูกเตรียมไว้อย่างคาดเดาได้ ในกรณีที่เร่งด่วนคุณสามารถจัดการกับมันได้ ตามที่ชิน เยเฮน ซ่อนใต้แผ่น มันจะไม่เห็นฉัน สิ่งที่เขาเห็นคือเตียง ฉันไม่รู้ว่าหลักฐานสำหรับความเข้าใจผิดเหล่านี้คืออะไร อย่างไรก็ตามฉันไม่กล้าท้าทายผู้มีอำนาจ คืนนี้ฉันไม่ได้นอนเลย การสั่นไหว การสั่นไหว รอจนถึงรุ่งสาง ฉันได้ยินเสียงนกร้องเจี๊ยบข้างนอก ฉันกล้าที่จะออกมาข้างหน้า ฉันมองไปรอบ ฮ่าฮ่ารีบใส่เสื้อผ้าลามลองแล้ววิ่งออกไป ฉันไม่กล้ากลับไปจนเที่ยง ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พักหนึ่ง เมื่อคืนไม่มีการเคลื่อนไหวแปลก ฮ่าฮ่ามันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการทำให้ตัวเองกลัว แต่ฉันไม่รู้จนกระทั่งฉันกลับถึงบ้าน สิ่งที่ชินเยฮันพูดนั้นไม่น่าตื่นตระหนกเลย ริมดวงอาทิตย์ ฉันเห็นรอยเท้ามากมายข้างเตียง รอบและรอบ มันเหมือนกับว่ามันกำลังไปรอบๆเตียงของฉัน รอยเท้าเหล่านี้ไม่สามารถเป็นของฉันได้ เมื่อคืนฉันไม่ได้ยินเสียงใด ฮ่าฮ่ารอยเท้าออกมาอย่างแปลกประหลาด ตอนนี้ฉันเชื่ออย่างเต็มที่ในสิ่งที่ชินเยฮันพูด ฉันรีบออกไปนอกประตู แท็กซี่ไปหาเขา